ขอน้อมเกล้าถวายอาลัย สมเด็จพระพันปีหลวง พระแม่แห่งแผ่นดิน ผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้า ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ กรมประชาสัมพันธ์
This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. We, the collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever.
รัฐบาลไทยประกาศสงครามสแกมเมอร์
รัฐบาลจึงได้ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ ในฐานะที่สแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติ และในวันนี้ผมก็ได้ใช้โอกาสนี้มารายงานความคืบหน้า และเน้นย้ำถึงสิ่งที่เราต้องร่วมกันทำต่อไป รัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมา โดยมีผมเป็นประธานด้วยตนเอง เพื่อให้ทุกหน่วยงานทำงานไปในทิศทางเดียวกัน เราได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่าง 15 หน่วยงานหลัก ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนสถาบันการเงิน เพื่ออุดช่องโหว่ทางการเงิน และตัดเส้นทางเงินของขบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ให้สิ้นซาก
รวมพลังคนไทย ต้านภัยสแกมเมอร์ นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี
จากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่า พัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิปปาคาร โดยมูลนิธิรักษ์ป่าน่าน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานนาม นันทศิปปาคาร อันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่าน ภายในประกอบด้วย ห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดิน และต้นแบบของความเพียร รถพระที่นั่ง อนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทย พิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่าน ความทรงจำของอาคารหลังเก่า และการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่าน เทคโนโลยีกับมนุษย์ จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคต น่านซิมูเลชัน แนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืน เพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ห้องสมบัติน่าน ย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่าน ผ่านเงินตรา เครื่องเงิน และผ้าทอ เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์ มาร่วมอนุรักษ์สืบสาน สร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่าน คุณค่าที่น่าภาคภูมิใจ
ในช่วงนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะยอดดอยและยอดภู ประชาชนอาจเสี่ยงต่อโรคและภัยสุขภาพจากอากาศหนาวได้
ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังโรคที่พบบ่อยในฤดูหนาว ได้แก่ ไข้หวัดใหญ่ ปอดอักเสบ โรคอุจจาระร่วง โรคหัด โรคมือเท้าปาก รวมทั้งภาวะเจ็บป่วย หรือเสียชีวิตจากอากาศหนาวโดยไม่ทราบสาเหตุ โดยเฉพาะผู้ที่ไม่สวมใส่เสื้อผ้ากันหนาว หรือผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำ
ป้องกันง่ายๆ เริ่มที่ตัวเรา ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารปรุงสุก ดื่มน้ำสะอาด ล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น และหากมีอาการไอ จาม อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ขณะอยู่ในที่แออัด
ที่สำคัญควรรักษาความอบอุ่น เตรียมเสื้อผ้ากันหนาวให้เพียงพอ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อความปลอดภัยในช่วงอากาศหนาวนี้ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตลอดช่วงฤดูหนาวนี้กันด้วยนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
เสียความแล้วว่างอ่ะอมสาอาวลีสุงโดจะแต่ความไปเหล่างา อาจจะจงมันยากวลีสุงเนี่ยหนีมุขวานีสามโมตัวสิงอ่ะ อาเดบางก็เทียมสาอมสาดิเจวังอ่ะ เทว่าชายแดนกัมพูชาวัดวงงานที่ยาสถานการณ์ที่เกิดมาครับรู้ยากว่าแถลงข่าวยามาไอที่ตัวสิงอ่ะ อาเดบางเทียมสามีสองมันยาคือ หนีโมกับผู้จะมาขยากว่าแถลงข่าวมาที่จอผู้ดูงา อาจจะแบบรายการลิสุญญาแถลงข่าวมากูเลกันยาเนี่ยที่เลยวัดดงา ติกแต่ว่าติกแต่ตรงมันเนี่ยติกแต่ควายใจกว่าแถลงข่าวมาคืออะไรหนีโมควายเนี่ยสามารถไปแบบรายการลิสุเฮมาวัดดงาอาจจะแบบน่ะอะไรถึงยังไม่ยากพอข้อเจมาคือแถลงข่าวมาเนี่ยอะไร你们欢迎你们个这边和啊我历史我和你们个不就嘛这里多啊，这么带的嘛啊比嘛个这里事情上啊，这么啥也没做完啊。
ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓶ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓥ ꓮ ꓪꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓐ ꓐꓯ ꓦꓶ 12 ꓦ 12 ꓦ 22 ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓥ꓿ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ วันจันทร์ที่ 22 ꓥ เดือนธันวา ꓥ พ.ศ. ꓐꓯ ꓦꓶ 2568 ꓕꓲ ꓘꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓥ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓶ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓥ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓦꓶ 23 ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓦꓶ 24 ꓠꓬꓲ 25 ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓟꓶ ꓢ ꓐꓯ ꓦꓶ ช่วงเดือนธันวา ꓦꓶ ꓕꓱ ꓬꓰ ꓢꓴ จัดงานคริสต์มาส ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓟꓬꓱ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓐꓹ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓠꓸ ꓩꓴ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰ จัดงานคริสต์มาส ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓥ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓗꓴ ꓑꓳ ꓔ ꓑꓳ ꓚ ꓢꓴ ꓥ ꓦ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓦ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓥ ꓮ ꓟ ꓦꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖ ꓐꓲ ꓡ ꓗ ꓗꓪ ꓡ ꓛꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓥ ꓘꓳ ꓠꓯꓸ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓥꓪ ꓢ ꓘꓪ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓡ ꓐꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓦꓶ ꓙꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓖꓪ ꓣꓳ ꓑꓳ ꓬꓲ ꓖꓪ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓟꓬ ꓦꓶ ꓢꓴ ꓚ ꓢꓲ ꓚ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓦꓶ ꓙꓳ ꓥ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓛꓰ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓖꓪ ꓓꓳ ꓦꓶ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓟ ꓑ ꓑ ꓟ ꓥ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓜꓶ ꓙꓳ ꓥ ꓫꓵ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓮ ꓕꓲ 23 ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ 24 ꓠꓬ ꓥ ꓮ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓪꓴꓽ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓚ ꓦꓶ ꓚ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓥ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓦꓶ ꓖ ꓐꓯ ꓡ ꓗ ꓗꓪ ꓡ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓦꓶ ꓪꓴꓽ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓦꓶ ꓠꓽ ꓡ ꓦꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓕꓯ ꓑꓲ ꓟ ꓶ ꓢꓲ ꓚꓰ ꓫꓵ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓬꓰ สำนักงานตำรวจ ꓦꓶ ꓕꓲ ꓟ แจ้งเตือน ꓩꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓢ ꓬꓰ กลุ่มเป้าหมาย ꓥ ꓕꓱ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓧ ꓢꓴ กลุ่มมิจฉาชีพ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓔꓬ ꓪꓳ ข้าราชการ ꓥ ข้าราชการ ꓐ ꓠ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓮ ꓪꓳ ꓢꓲ ꓒ ꓢꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓗ ꓢꓰ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ราชการ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓟ ꓦꓶ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓘꓶꓸ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓤ ꓟ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓬꓰ ꓕꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ เงินบำเหน็จ ꓥ เงินบำนาญ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓪꓳ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓬꓰ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓥ ꓩꓴ ꓐꓽ ꓶ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔ ꓑꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓦꓶ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓕꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓬꓰ ꓮ ꓪꓳ ข้อมูลส่วนตัว ꓦꓶ ꓬꓰ ꓢꓷꓸ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ หน่วยงาน ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓚ ꓮ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓬꓲ ꓔꓳ ꓢ ꓟ ꓗꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓬꓰ ꓦꓶ ꓒꓬꓽ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓪꓳ ꓦꓶ ꓙꓱ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓬꓰ เจ้าหน้าที่สหกรณ์ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓥ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓕꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓦꓶ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ เจ้าหน้าที่ ꓥꓳ สหกรณ์ ꓥ ꓟ ꓥ ꓫꓵ ꓕꓲ ฌาปนกิจ ꓥ ꓕꓯ ꓪꓳ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓥ ꓠꓯ ꓡꓯ ꓐꓹ ꓦ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓥꓳ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓓꓰꓽ ꓬꓲ ꓧꓹ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓐꓹ ꓦ ꓠꓯ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓮ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓘꓰ-ꓫꓸ ꓥ ꓬꓲ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓚ ꓟ ꓧꓶ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓶ ꓗꓷ ꓤ ꓟꓳ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓕꓳ ꓩ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓬ เจ้าหน้าที่ธนาคาร ꓖꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟ ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓪ ꓠꓯ ꓡꓯ ꓖꓪ ꓬꓲ เปลี่ยนภาษา ꓬꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓡꓶꓸ ꓚꓬ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓩ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓶꓸ ꓚꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓶ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓧꓶ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓢ ꓢꓳ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓶ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓕꓲ ข้าราชการ ꓥ ꓕꓲ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓒ ꓢꓲ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓗ ꓢꓯꓼ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓩ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓥ ꓮ ꓟ ꓧꓶ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓟ ꓡ ꓪ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓐꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓑꓲꓽ ꓟ ꓥ ꓝꓮꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓗ ꓢꓯꓼ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ข้าราชการ ꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓬꓰ ꓢ ꓦ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓩ ꓡ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓬꓰ ꓐ ꓠꓲ ꓐ ꓠ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓫꓵ ꓧꓶ ꓮ ꓐꓯ ꓦ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐ ꓛꓲ ꓓꓰ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓟꓳ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓝꓮ ꓪꓴꓽ ꓒ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓕ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓐ ꓛꓲ ꓧꓶ ꓒ ꓕ ꓐ ꓟ ꓛꓲ ꓓꓰ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓧꓶ ꓡ ꓟ ꓡ ꓪ ꓬꓰ ꓥ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓢ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓑ ꓧꓪ ꓛꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓬꓰ เจ้าหน้าที่ ꓦꓲ ꓫꓱ ꓠꓲ ꓑ ꓧꓪ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓟꓳ ꓥ ꓮ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓚ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓥ ꓠꓴ ꓟ ꓚ ꓠꓴ ꓔ ꓠꓯꓼ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓢ ꓗ ꓟ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓒꓬꓹ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓛꓱ ꓟ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓙ ꓧꓪ ꓙꓱ ꓤ ꓟ ꓧꓶ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓬꓰ เจ้าหน้าที่ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓧꓶ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓥ ꓮ ꓟ ꓧꓶ ꓡ ꓟ ꓡ ꓪ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓟ ꓬꓰ ꓕꓲ ข้าราชการ ꓥ ꓐ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓧꓶ เป้าหมายของกลุ่มมิจฉาชีพ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓬꓰ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓔꓶ ꓐꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓧꓶ ꓤ ꓟꓳ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓟ ꓢ ꓕꓲ ธนาคาร ꓥ ธ.ก.ส. ꓐꓳ ꓣꓳ ꓥ꓿ ธ.ก.ส. ꓟ ꓥꓳ ꓬꓰ ออกมาตรการ ꓥ ช่วยเหลือลูกค้า ꓗꓪ ꓮ ꓐꓳ ꓦ ꓕꓯ ꓪꓳ ꓠꓳ ꓠꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓚ ꓢꓴ ꓡ ꓥ ꓠꓳ ชายแดนกัมพูชา ꓕꓯ ꓐꓳ ꓚ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓕꓯ ꓪꓳ ꓕꓯ ꓐꓳ ꓚ ꓢꓴ ꓥ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓮ ꓟ ꓢ ꓠꓳ สถานการณ์ ꓬꓰ ꓩꓳ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓐꓳ ꓥ ꓮ ꓪꓳ ꓕꓲ ลูกค้า ꓥ ธนาคาร ธ.ก.ส. ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓑꓲꓽ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓠ ꓚ ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓧꓶ ꓒ ꓒꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓑꓲꓽ ꓧꓪ ꓠꓴ ꓕꓲ ธนาคาร ธ.ก.ส. ꓧꓪ ꓥꓪ ꓡ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓑꓶꓹ ꓑꓶ ꓥꓳ ꓬꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟ ꓧꓶ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓐ ꓮ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓡ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓑꓶꓹ ꓑꓶ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓥ ꓟ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓪꓳ ꓖꓪ ꓚ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓖꓪ ꓩꓳ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓻ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓪ ꓒꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓐꓯ ꓥ ꓬꓰ ธนาคาร ธ.ก.ส. ꓧꓶ ꓕꓲ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓖꓪ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓚꓬ ꓢꓴ ꓧꓶ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓰ ธนาคาร ธ.ก.ส. ꓥ ꓬꓰ มาตรการให้ความช่วยเหลือ ลูกค้า ꓬꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓥ ในพื้นที่ ꓠꓬ ꓧꓶ จังหวัดบุรีรัมย์ ꓥ꓾ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓧꓶ จังหวัดศรีสะเกษ ꓥ꓾ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓶ จังหวัดสุรินทร์ ꓥ꓾ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓶ จังหวัดอุบลราชธานี ꓥ꓾ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ จังหวัดตรัง ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓶ จังหวัดสระแก้ว ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓶ ꓬꓰ ꓑꓰꓽ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓚ ꓑꓰꓽ ꓠꓳ ꓕꓲ ธนาคาร ธ.ก.ส. ꓡ ꓩꓴ ꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓢꓴ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓟꓳ ꓮ ꓟꓬ ꓥꓪ ꓡ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓑꓰꓽ ꓧꓪ ꓪ ꓛꓬ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓗ ꓐꓴ ꓛꓬ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓪ ꓕꓯ ꓒꓲ ꓩꓴ ꓥ ꓟꓵ ꓘꓶ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓪꓳ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓥ ꓡꓲ ꓜꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓧꓶ ꓬꓰ ꓧꓶ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓡ ꓟ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓑꓶꓸ ꓑꓶ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ ꓬꓳ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓟ ꓛꓵ ꓥ ꓥꓪ ꓪꓳ ꓗꓷ ꓮ ꓪꓳ ꓗꓷ ꓦ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮ ꓪꓳ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓪꓳ ꓐꓳ ꓟ ꓛꓵ ꓥꓪ ꓔꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓔꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓶ ꓬꓲ ข้อมูลคร่าวๆ ꓥ ꓮ ꓚ ꓡꓰ ꓥ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓑꓲ ꓟ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓑ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓥ ꓮ ꓟ ꓢ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓧꓶ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓧꓶ ꓥ ꓮ ꓟ ꓢ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓑꓲ ꓡ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓣꓯ ꓗ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓧꓶ ꓖꓳ ꓡ ꓦ ꓚꓬꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓥ ꓮ ꓟ ꓢ ꓕꓲ ꓬꓰ สำนักงานกรมอุตุนิยมวิทยา ꓐꓯ ꓟꓲ ꓦꓱ ꓥ ꓮ ꓪꓴꓽ ภาคเหนือบางพื้นที่ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓫꓬ ꓧꓶ ꓘꓶꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓟ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓟ ꓡꓴ ꓡꓯ ꓢꓴ ꓗ ꓒ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓙꓬ ꓝꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓠꓻ ꓤ ꓒꓬꓱ ꓤ ꓧꓶ ꓥ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓜꓲ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓪꓳ ꓘꓹ ꓪ ꓙꓬ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓑꓲ ꓧꓪ ꓪꓳ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓮ ꓪꓳ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓗꓳ ꓟꓬ ꓧꓶ ꓥ ꓠꓻ ꓟ ꓧꓶ ꓠꓻ ꓙꓳ ꓟ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓠꓯꓹ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓳ ꓑꓰ ꓘꓹ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓮ ꓟ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓗ ꓒ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓧꓶ ꓠꓻ ꓑꓲ ꓟ ꓟ ꓧꓶ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓢ ꓠꓯ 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 ꓞꓳ ꓟꓳ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓚꓰ ꓟꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟꓳ ꓡ ꓘꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓳ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓕ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓚ ꓢꓳ ꓥ live ꓢꓳ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓡ ꓧꓶ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓫꓵ ꓡ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓪꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓓꓳ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓡꓯ ꓘꓹ ꓥ ꓗꓪ ꓟꓵ ꓘꓶ ꓔ ꓐꓳ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓕꓯ ꓡꓯ ꓘꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓢ ꓬꓰ ꓟ ꓧꓶ ꓛꓴ ꓩꓴ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓑ ꓗꓹ ꓟ ꓧꓶ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓓꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓚꓰ ꓫꓬ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓢ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓥ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓚꓰ ꓟꓳ ꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟꓳ ꓡ ꓘꓪ ꓥ ꓮ ꓪꓳ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓡ ꓧꓶ ꓮ ꓗꓷ ꓟꓳ ꓥ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ สวัสดีครับ.
ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓕ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓘꓶꓽ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓪ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓟ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓪꓳ ꓥꓪ ꓤ ꓘꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓓ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓧꓶ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓘꓶꓽ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓪ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓪꓳ ꓥꓪ ꓤ ꓘꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓓ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓧꓶ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓪꓳ ꓥꓪ ꓤ ꓘꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓓ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓧꓶ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓳ ꓞꓳ꓿
ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓚꓱꓹ ꓐꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓜꓳ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓒ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬꓱ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓙꓱ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓙ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓢ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓕꓽ ꓐꓱ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓔ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓥꓯ ꓐꓹ ꓓꓳ ꓐꓹ ꓓꓵ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓪ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓶ ꓐꓪ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓔ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓳ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓙ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢ ꓒꓵꓽ ꓔ ꓡꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯ ꓥꓯ꓿
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริง เกาะติดทุกสถานการณ์